สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด หน่วยข้าวมหัศจรรย์ เรื่องขั้นตอนการปลูกข้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลย ในวันนี้ก็มาพบกับคุณครูน้ำมนต์นะคะ เด็กๆจ๋าวันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด นะคะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด มีชื่อหน่วยว่าข้าวมหัศจรรย์ค่ะ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง ขั้นตอนการปลูกข้าวนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการปลูกข้าวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูน้ำมนต์อีกแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องของชนิดของข้าวกันไปแล้วนะคะ และส่วนวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราค่อยไป เรียนรู้กัน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปชมนิทานกันก่อนเลย เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนิทานกันก่อนนะ
มะลิทานข้าวให้หมดสิจ๊ะลูก หนูกินขนมอิ่มแล้วค่ะแม่ มะลิรู้ไหมกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดนั้นลำบากขนาดไหน มันลำบากยังไงคะแม่
ถ้าอย่างนั้นพ่อจะพาหนูไปอยู่กับคุณยายนะลูก มะลิจะได้รู้ว่ามันลำบากยังไง
แล้วบ้านยายอยู่ที่ไหนล่ะคะพ่อ
อยู่ต่างจังหวัด เดี๋ยวพรุ่งนี้มะลิก็รู้
สวัสดีค่ะคุณยาย มาไกลๆเหนื่อยไหมลูก ไม่เหนื่อยค่ะ เอ๊ะ คุณยายคะ คุณลุงคุณป้า พี่ฟ้าพี่ฝนทำอะไรอยู่คะ อ๋อ ลุงกับป้ากำลังเตรียมดินเพื่อปลูกข้าวอยู่จ้า และหนูไปช่วยพี่ฟ้าพี่ฝนเก็บหญ้าได้ไหมคะ งั้นหนูต้องเอาของไปเก็บก่อนนะลูก ค่ะ ยาย มะลิมาพักก่อนก็ได้นะ เป็นอย่างไรบ้างล่ะ เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยมากเลยค่ะยาย นี่แค่ขั้นตอนการเตรียมดินเท่านั้นนะ นอกจากนี้ยังมีขั้นตอนอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะ อะไรบ้างคะยาย ชาวนาต้องเอาเม็ดข้าวไปหว่าน เรียกว่าการตกกล้า โดยนำข้าวเปลือกไปหว่านในแปลงเพาะกล้า เพื่อให้ได้ต้นกล้าที่แข็งแรง เมื่อต้นกล้าหรือต้นข้าวที่เพาะไว้โตพอเหมาะ ก็จะถอนขึ้นมาและแยกไว้เป็นมัดๆ แล้วนำต้นกล้ามาปักดำจำนวน สามถึงห้า ต้นต่อกอ ให้แต่ละกอห่างเท่าๆกัน และปลูกเรียงไปเป็นแถวในพื้นนา จากนั้นก็คอยดูแลต้นข้าวให้งดงาม คอยถอนหญ้าที่แฝงตัวขึ้นกับต้นข้าว และคอยป้องกันข้าวจากโรคข้าว รวมทั้งแมลงและสัตว์อื่นที่จะกัดกินต้นข้าว เมื่อต้นข้าวออกรวง ต้องรอให้เมล็ดแก่จนกลายเป็นสีทอง ชาวนาจึงเริ่มเก็บเกี่ยว หลังจากนวดข้าวแล้ว ก็จะตากเมล็ดข้าวเปลือกเพื่อลดความชื้น ก่อนนำไปกระเทาะเปลือกออก ที่เรียกว่าการสีข้าว โอ้โห เห็นไหมว่ากว่าจะได้ข้าวสารแต่ละเมล็ด ชาวนาต้องทำนาด้วยความเหน็ดเหนื่อย พวกเราจึงอยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของข้าว ไม่กินข้าวเหลือ เพราะยังมีคนอีกมากมายที่อดอยากไม่มีข้าวจะกิน มะลิเองก็ต้องเห็นคุณค่าของข้าวอย่างที่ยายบอกนะลูก ค่ะคุณยาย หนูไม่คิดเลยว่ากว่าจะได้ข้าวมาหุงกิน ต้องผ่านขั้นตอนมากมาย และยากลำบากขนาดนี้ ต่อไปนี้มะลิจะกินข้าวให้หมดจานไม่ให้เหลือเลยค่ะ และพรุ่งนี้มะลิจะช่วยดำนาด้วยนะคะคุณยาย ได้จ้ะลูก
ข้าวเพียงหนึ่งเม็ดที่ได้มามิใช่ง่ายๆหนึ่งเม็ดเลี้ยงกายให้เราสบาย
จับแบบนี้นะมะลิ และปักลงไปแน่นๆ ค่ะ พี่ฟ้า
บุญคุณชาว
น่าเสียดายเนาะ พรุ่งนี้มะลิก็กลับบ้านแล้ว ใช่แล้ว พี่คงคิดถึงมะลิแย่เลย ปิดเทอมคราวหน้ามะลิมาอีกนะลูก ค่ะ มะลิกลับมาอีกแน่นอน อยู่ที่นี่สนุกมากเลยค่ะ อ้าว ทานข้าวกันได้แล้วลูก กินเยอะๆนะลูก ป้าตั้งใจทำสุดฝีมือเลย
มะลิรีบเข้านอนนะ พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้า
ค่ะ พ่อ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เปิดเทอมวันแรกนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทุกคนออกมาเล่าประสบการณ์ในช่วงปิดเทอมค่ะ เริ่มจากมะลิเลยค่ะ
ค่ะ ในช่วงปิดเทอม มะลิได้ไปบ้านคุณยายที่ต่างจังหวัด มะลิได้ช่วยคุณยายทำนา ซึ่งมะลิไม่คิดเลยว่าการทำนาจะยากและต้องใช้ความอดทนสูง กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ด มีขั้นตอนมากมาย เช่น การดำนา เกี่ยวข้าว นวดข้าว เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่า กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเมล็ดนั้น มันยากลำบากจริงๆเลยเนอะ งั้นวันนี้เรามากินข้าวให้หมดจานกันนะ โอเค
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมเอ่ย และวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการปลูกข้าวกันค่ะ การปลูกข้าวนะคะ แบ่งออกเป็นสองระยะนะคะ ก็คือระยะที่หนึ่งระยะต้นกล้า ระยะที่สองก็คือระยะปักดำนะคะ ระยะแรกคือระยะต้นกล้านะคะ ชาวนาจะตัดจะจัดเตรียมผืนนาโดยการไถนา แล้วก็ใช้ คราดนะคะ เพื่อกำจัดวัชพืชต่างๆที่มีอยู่ในดิน ซึ่งชาวนานะคะจะใช้รถไถแทนใช้ควายไถนาเพื่อความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ ชาวนาจะหว่านเมล็ดข้าวเพื่อให้เมล็ดข้าวนั้นเติบโตเป็นต้นกล้านะคะ ซึ่งเราเรียกขั้นตอนนี้ว่าการตกกล้านั่นเองค่ะ เมื่อต้นกล้าโตและแข็งแรง ชาวนาจะถอนขึ้นมารวมกันไว้เพื่อเตรียมดำนา ซึ่งเราเรียกขั้นตอนนี้ว่าการถอนกล้าค่ะ และต้นกล้าที่ถูกถอนขึ้นมา ชาวนาจะพักกล้าโดยการมัดรวมกันไว้ หนึ่งถึงสอง คืน เพื่อให้ต้นกล้าแข็งแรง เหมาะที่จะดำนาต่อไปค่ะ และจากนั้นนะคะ ชาวนานะคะจะไถนาอีกครั้ง และทดน้ำเข้ามาไว้ในนาเพื่อเตรียมสำหรับการดำนาค่ะ เมื่อเตรียมผืนนาแล้ว ชาวนาจะช่วยกันดำนาโดยการนำต้นกล้านะคะไปปักลงในดินค่ะ จากนั้นนะคะ ชาวนาจะคอยดูแลต้นข้าวให้น้ำใส่ปุ๋ย จนต้นข้าวตั้งท้องและออกรวงค่ะ และเมื่อต้นข้าวออกรวงนะคะ และเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทอง ชาวนาก็จะทำการเก็บเกี่ยวค่ะ และเมื่อเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ชาวนาจะทำการตีข้าวหรือฟาดข้าว โดยใช้ไม้สองชิ้นที่มีเชือกมัดติดกันนะคะ หนีบกองต้นข้าวเพื่อเอามาฟาดลงบนพื้นที่มีผ้าใบรองไว้ เพื่อให้เมล็ดข้าวแยกออกจากต้นข้าวค่ะ และต้นข้าวที่ตีข้าวจนเมล็ดข้าวออกหมดแล้วจะกลายเป็นฟางข้าว ส่วนเมล็ดข้าวที่หลุดออกมานั้นนะคะ จะมีเปลือกแข็งๆหุ้มอยู่ เราเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าข้าวเปลือกนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ข้าวเปลือกบางส่วนจะถูกเก็บไว้สำหรับการตกกล้าในครั้งต่อไปนะคะ ส่วนที่เหลือจะนำไปสีเพื่อให้ได้ข้าวสารค่ะ และเมื่อได้ข้าวสารแล้วนะคะ เราจึงสามารถที่จะนำมา ทำอะไรได้คะ นำมาหุงนั่นเองนะคะ หุงเป็นข้าวสวยนะคะ เพื่อนำมารับประทานได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือขั้นตอนการปลูกข้าว เห็นไหมคะเด็กๆว่าจะกว่าจะได้ข้าวมานั้นมีขั้นตอนมากมายเลยทีเดียว ดังนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้ชาวนาที่ปลูกข้าวเสียใจเด็กๆควรรับประทานข้าวให้หมดจานทุกวันนะคะ และนี่ก็คือขั้นตอนการปลูกข้าวนะคะ เด็กๆ คุณครูก็ขอสรุปนะคะ การปลูกข้าวคือการนำต้นข้าวไปปลูกให้เจริญเติบโตจนเป็นเมล็ดข้าวตามขั้นตอนดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง เตรียมดิน แล้วก็ปลูกต้นกล้าลงในแปลง แล้วก็วิดน้ำเข้านา แล้วก็ดูแลใส่ปุ๋ยกำจัดศัตรูพืช แล้วก็เก็บเกี่ยวค่ะ และเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ คุณครูจะอธิบายใบงานสำหรับวันนี้ให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ และนี่ก็คือใบงานสำหรับวันนี้นะคะ คำสั่งให้นักเรียนเขียนตามเส้นรอยประพร้อมระบายสีภาพให้สวยงาม และให้นักเรียนนะคะ ฝึกเขียนตัวเลข ศูนย์ถึงห้า ค่ะ และนี่ก็คือใบงานภาษาอังกฤษสำหรับวันนี้นะคะ คำสั่งให้นักเรียนฝึกเขียนคำศัพท์ลงในช่องว่างที่ให้ไว้ค่ะ และนี่ก็คือใบงานวิชาภาษาจีนสำหรับวันนี้นะคะ คำสั่งให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพขั้นตอนการปลูกข้าวกับตัวเลขตามลำดับขั้นตอนการปลูกข้าวให้ถูกต้องค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ